มันยังไม่จบรอบ เพราะว่ามันลงมาไอ้แท่งนี้มันมาปิดที่ราคาเท่าไหร่ สามสามศูนย์เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด
สามสองศูนย์เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด อืม
มันก็อยู่ใน ที พี ที พี หนึ่งใช่ไหมในราคาสามสาม มันยังคือมันเกิน ที พี หนึ่งลงมา แต่มันยังค้าง ทีพีสอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
และ ที พี สองก็คือ สามสามศูนย์สองจุดเจ็ดศูนย์
สามสามศูนย์สองใช่ค่ะ
ที่มันเมื่อเช้าพอมันเปิดมาเนี่ย เปิดราคาเช้าที่เราตีกรอบไว้เนี่ย ราคามันเปิด สามสามสองศูนย์โดยประมาณนะ ที่มันเป็นแท่งเขียวขึ้นไปแท่งเนี้ยแท่งแรก
อืม
เห็นไหม พอมันวิ่งย้อนกลับไปไปชนราคา
ค่ะ
ไม่ผ่านราคาเปิดของมันเนี่ย ช่วงราคาเปิด พอมันเปิดตลาดเจ็ดโมงเช้าปุ๊บมันลงเลย พอมันลงเนี่ย เป้าที่เรามองก็คือ ที พี สอง ที่มันจะเกิดขึ้น เห็นไหมแท่งเจ็ดโมงเช้าเนี่ย ถ้าเราเปิดแท่งชั่วโมง เราไปเปิดแท่งชั่วโมงดูเนี่ยเส้นเส้นเส้นเกาะเส้นเกาะบอลไม่ได้ตีเห็นไหมนะ
อ่ะ มี <laughs>
ก็คือราคาสามสามสองศูนย์หนึ่งห้ากับสองห้าราคา เห็นไหมแท่งแท่งเขียวสองเขียวก่อนหน้าเนี่ย มันเป็นแท่งของ แท่งของไอ้จากวันศุกร์จากวันศุกร์แล้วก็เนื่องมาวันจันทร์คือเจ็ดโมงเช้าคือแท่งแดง แท่งแดงถัดมา แท่งแดงนั่นแหละแท่งเจ็ดโมงเช้าเห็นไหมแท่งแดงแท่งเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไส้หลักไส้ต่ำสุดราคาที่สามสองเก้าแปดจุดสามหนึ่ง
สามสองเก้าแปดจุดสามหนึ่ง
แสดงว่ามันมาเก็บรอบ ที พี สาม เรียบร้อย เอ้ย ที พี สองเรียบร้อย
อ๋อเราดูนะสามสามสามสองสามสามสามสองจุดเจ็ดศูนย์ลบสิบมันมันก็เกิน ที พี สองมันลงมา ที พี สามเลยนะคะใช่ไหมอย่างเงี้ย
ที พี สามมันไปไม่ถึงเพราะมันเกินได้แต่ไม่ขาดไงเรานับรอบตอนนี้มันรับเรานับรอบ ที พี สอง เพราะว่ามันเกินไปเกินมันเกินไป
อ๋อค่ะค่ะ
พอมันเกินเสร็จแต่ว่ามันมีแท่งแดงแท่งนึงเนี่ยแท่งแดงถัดมาเนี่ย
ค่ะ
ที่มันมาแล้วมาเบรกไปแท่งเขียว
ค่ะ
อันนี้คือมันเบรกในทางใน time frame หนึ่งใน
อ่าค่ะ
time frame หนึ่งชั่วโมงไง เห็นไหมพอเราเห็น time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย
อืม ค่ะ
ตอนนี้เราเราก็กลับหน้าเล่นไป time frame หนึ่ง time frame H หนึ่งแล้ว
อืม
พอ H หนึ่งมันแท่งเขียวแท่งเนี้ย มันเป็นแท่งเบรก แท่งเบรกก็คือเราก็มองเป็น sig H หนึ่ง เห็นไหม sig H หนึ่งอะวิ่ง sig H หนึ่งอะมันซิกทั้งวันอะ
ค่ะ
แล้ว sig H หนึ่งแท่งเนี้ย โดยปกติแล้ว H หนึ่งวิ่งพันจุด แท่งเนี้ยก็วิ่งครบรอบพันจุด
วิ่งพันจุด
แท่งถัดมาก็เลยกลายเป็น sig H หนึ่ง แท่งเนี้ยมันเปิด ถ้าเรามองทั้งแท่งเนี่ย ก็คือมันไม่ครบพันจุดแน่นอน มันเปิดราคาต่ำสุดที่ ก็ราคาไส้หลังซิกที่สามสามศูนย์สี่จุดหนึ่งสี่
สามศูนย์สี่
ในเมื่อเป็นขา buy เราก็บวกสิบ
ไส้ซิก L สามสามศูนย์สี่จุดหนึ่งสี่
แล้วถ้าหา sell ต้องบวกไหม
ก็คือตอนนี้มันมันเป็น buy ขึ้นไปแล้ว ขา sell ตอนนี้เรามองมองแค่ sig ค้างก็คือของ day ที่มันยังมาไม่ถึงแค่นั้นเอง
ก็คือเอา สามสามศูนย์สี่จุดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่บวกสิบนะคะ
ใช่ก็คือรอบของ H หนึ่งก็คือขอบคือก็คือพันจุด
อ่าอ่า หนึ่งสี่จุดและเป็นสามสามหนึ่งสี่จุดหนึ่งสี่
ใช่ในเมื่อมันเกิดที่มันเกิด พี เอ by H หนึ่งเนี่ย เราก็นับรอบมันไปเรื่อยจนจนมันเบรกอ่ะ
ถ้าเป็นขา buy เราจะเอา L มาคิดใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นขา buy เราก็เอาจากข้างล่าง ไส้หลัง sig มามามาคิดไส้ข้างล่างคือ L ล่างสุด สามสามศูนย์สี่จุดหนึ่งสี่
อ๋ออ่าถ้าเป็น
ก็คือเราจะมองว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่
buy คือเอา L
แล้วก็บวกเนี่ยทีเนี้ย buy บวก sell ลบ
มาบวกเทอม
กันใช่ไหมคนกลับ
ฮะอะไรนะ
กลับกัน
มันกลับกันใช่ ทำไมเรามองเรามองเรามองเป็น พี เอ by H หนึ่งทำไมเราไม่มองเป็น sig sig by H สี่ ตอนนี้จะจะจะสงสัยกันไหม <laughs> ถามกลับแล้วเนี่ย ถามกลับเนี่ยจะสงสัยกันไหม
สงสัยสงสัย สงสัย
สงสัยค่ะ
เราก็กลับไปดู H สี่ดิ มันเกิดอะไรขึ้น
แค่ไหน
อันนี้ทั้งเจ็ดโมง
มัน มันทิ้งไส้ไง แล้วไส้เนี้ย
อ๋อลงมาข้างล่างอย่างนี้ยาว
ไส้เนี้ย แท่งเนี้ย แท่งแดงแท่งไส้ตัวเนี้ย มันไม่ได้ปิดเขียวไง
อืม
อืม
ๆอืม
มันปิดด้วยแดง มันไม่ได้ปิดเขียว พอมันปิดเขียว แต่เมื่อกี้ เอช หนึ่ง เนี่ยมันเกิด พี เอ by เอช หนึ่ง ขึ้นไปสี่ห้าแท่งเนี่ย จากราคาสามสามเก้าสี่จนไปถึงราคาสามสามสองหกเห็นไหมมันมันเกิด
สามสิบ
เป็น พี เอ by เอช หนึ่ง ไปเรื่อยเกิดซิกใน เอช หนึ่ง อยู่ตลอดเวลาเลยหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งสี่แท่ง
สาม สามสามสองเก้าสี่ใช่ไหมพี่
ใช่
อ่าสามสอง
ซึ่งแต่ละแท่งเนี่ย แท่งแรกเนี่ยครบพันจุด แท่งสองไม่ครบ แท่งสามไม่ครบ แท่งสี่ไม่ครบ แท่งห้าครบพันจุด
อืม
ในแท่งเขียวที่มันวิ่งขึ้นไปเนี่ย พอแท่งเขียวมันวิ่งห้าจุด
อืม
ขึ้นไปอย่างนี้ครบห้า มันเป็นเขียวอย่างเงี้ย เราก็กลับไปดู เอช สี่ ใหม่
เกือบหมดเลยใช่ไหม
กลับไปเอช สี่
ค่ะ
มันก็จะเกิดเป็น พี เอ by เอช สี่ แหละ เห็นไหมแท่งเขียวนี่ปิดสูงกว่า เป็น พี เอ by เอช สี่
ถูกป่ะ
แต่แท่งถัดมาดันเกิดแดงอีกเห็นไหม
อืม
มันก็กลายเป็นว่าไซด์เวย์อยู่ในกรอบ
ค่ะ
เนี่ยมันเกิด sideway ในกรอบ ซึ่งแต่ละฝั่งยังไม่ทำยังไม่ทำลายซึ่งกันและกัน
อืม
ไอ้แท่งแดงแท่งเขียวเนี้ยก็ยังไม่ได้ขึ้นไปทำลายไส้หลังซิกแท่งแดงก่อนหน้าของวันศุกร์